คนภูเขาสวัสดีครับ วันนี้เช้าตรู่นะครับพาพี่น้อง ท่านผู้ชม มาตกปลานะครับซ้ำหมายเดิมนะครับที่อ่างวังมน หมายที่คนภูเขา เคย มาตกเมื่อ วันหยุดอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็ได้ปลานวลจันทร์ไปไซส์งามๆนะครับ หนึ่งหนึ่งตัวประมาณสองกิโลครึ่ง สองสองสองกิโลสามขีดนะครับ แล้วก็ ปลาตะเพียนอีก หกเจ็ดตัวนะครับวันนี้วันหยุด อีกหนึ่งวันของคนภูเขานะครับพา ท่านผู้ชมมาตกปลาซ้ำหมายเดิมที่อ่างวังมนนะครับ ถึงหมายแล้วลงเบ็ดเรียบร้อยครับผม ดูที่หมายนะครับ ก็ยังมืดนะครับ เวลาขณะนี้ก็คือตีห้าครึ่งนะครับ ตีห้าครึ่ง เพิ่งลงเบ็ดไปเมื่อสักครู่นะครับ ประมาณสัก สิบห้านาทีนะครับ ก็ยังไม่ได้แต้มนะครับยังศูนย์แต้มนะครับ พาพี่น้องดูบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับตีห้าครึ่ง ที่หมายอ่างวังมนนะครับ ก็วันนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ มาลุ้นกับคนภูเขาว่า ตกปลาครั้งนี้ อาจจะแห้วหรือจะรอดนะครับ ยังศูนย์แต้มนะครับตีห้าครึ่ง ก็ลุ้นกันไปยาวๆครับ วันนี้นะครับว่าจะหมานหรือไม่พี่น้อง ครับเวลาขณะนี้ก็ หกโมงเช้านะครับ คนภูเขาก็ยังไม่มีแต้มนะครับ ยังเงียบนะครับ เพิ่งลงเบ็ดไปประมาณตีห้าครึ่งนะครับสามสิบนาทีผ่าน ยังเงียบนะครับ ลงเบ็ดไป แปดคันนะครับยังเงียบงัน ก็ขอพี่น้องตามไปยาวๆครับ พอเจอช็อตเด็ดนะครับคนภูเขาจะตัดภาพมาให้พี่น้องได้ รับชมกันนะครับผม ก็ให้ดู บริเวณที่ หมายที่คนภูเขาลงเบ็ดนะครับ จากจินตนาการของคนภูเขาว่า ตำแหน่งนี้นะครับน่าจะมีปลามา ชุกชุมนะครับเพราะว่า เมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับเห็นคุณยาย ไล่ควายมานะครับมานอนน้ำที่ตรงนี้นะครับ บริเวณไม้นี้ก็จะมีขยะ เดี๋ยวสักครู่คนภูเขาจะเก็บขยะมาเผาไฟหมดนะครับที่ทำความสะอาดไม้ ให้ พี่น้องชาวนักตกปลาทุกท่านนะครับได้ ชมไม้ที่สะอาดนะครับ ชมบรรยากาศที่ดีนะครับ คาดว่าปลาน่าจะนะครับ มากินขี้ควายนะตรงนี้นะครับคนภูเขาจินตนาการว่าอย่างนั้นนะครับ วันนี้ก็เลยมาซ้ำไม้เดิมนะครับ จุดที่คุณยายเอาควายนอนน้ำวันนั้นนะครับ จะอยู่ตรงนั้นนะครับ คนภูเขาก็มา วางเบ็ดนะครับลงเบ็ดไว้ ดักเลยตรงนี้เลยนะครับ ที่พักของคนภูเขาก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ เพิ่งจะต้มมาม่าแล้วก็ ซดกาแฟเมื่อสักครู่นะครับ เช้าๆเลยครับ นักตกปลามือใหม่อย่างคนภูเขา นานาท่านใดนะครับมี เป็นมืออาชีพแล้วนะครับมีเทคนิคดีๆก็ แนะนำคนภูเขามาได้นะครับน้อมรับแล้วก็นำไปพัฒนานะครับผม จะขอบคุณมากครับถ้า นานาช่วยแนะนำเทคนิคดีๆนะครับ คันที่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับคันที่หนึ่งกินแล้วครับผม คนภูเขายังใจเย็นนะครับ ลองดูนะครับคันที่หนึ่งขยับนะครับ ตอดนิดๆน่าจะอยู่นะครับลองไปวัดดูนะครับ จะหลุดนะครับท่านผู้ชม เบาหวิวเลยฮะ มันจะไม่อยู่ หลุดครับท่านผู้ชม ปลาตัวเล็กนะฮะ เหี่ยวครับ ไม่เป็นไรครับ เปลี่ยนเหยื่อลงใหม่ครับ อาจจะวัดแรงเกินไปนะครับปาก อาจจะฉีก เปลี่ยนเหยื่อลงใหม่ครับพี่น้อง แต้มที่สามนะครับ ตอนถูก ไม่ได้เปิดกล้องไว้ มาแล้วครับแต้มที่สาม ครับเข้ามาแล้วครับนวลจันทร์ แต้มที่สี่ ไซส์ สองโล น่าจะได้ <laughs> ครับ แต้มที่สี่นะครับนวลจันทร์น่าจะสองโลได้นะครับ เท่าเท่ากับ วันที่ได้วันนั้นตัวนี้น่าจะใหญ่กว่า มาแล้วครับแต้มหมาน หมายเดิมซ้ำหมายเดิมครับ ที่เดิมที่เคยได้นวลจันทร์ ไซส์สองโล ตอนที่ ปลากินนะครับ คนภูเขาไม่ได้ตั้งกล้องไว้นะครับ เสียดายครับคุณผู้ชม แบตเตอรี่ก็ใกล้ใกล้จะหมดพลังงานแล้วครับ น่าจะสองโลกว่าครับตัวนี้ ใหญ่มากครับผม มาอีกแล้ว ซ้ำไม้เดิมครับ ก็ นวลจันทร์เหมือนเดิมครับ ใสสวยงามครับ สวยงามครับผม ได้มาสี่แต้มนะครับเป็นแต้มใหญ่หนึ่ง ก็ตะเพียนไซส์ฝ่ามือสาม ครับท่านผู้ชมครับ ก็วันนี้ปิดคลิปคนภูเขานะครับ หมายอ่างวังมนนะครับมาซ้ำหมายเดิม วันนี้คนภูเขาไม่แห้วนะครับก็ได้ นวลจันทร์ไซส์งามๆมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ไซส์ประมาณเท่าๆเดิมนะสองโลครับประมาณสองโล นะครับ แล้วก็ ปลา ตะเพียนอีกสามแต้มนะครับ รวมเป็นสี่แต้มไม่แห้วครับวันนี้ครับผม ครับค่ำมืดเลยครับผม ตั้งแต่เช้าตรู่จนถึงค่ำมืดนะครับผม สรุปก็คือสี่แต้มนะครับหนึ่งแต้มใหญ่ไม่แห้วครับวันนี้ ครับขออนุญาตเก็บของกลับบ้านนะครับจนมืดแล้วครับผม ปิดคลิปของคนภูเขาวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม คลิปของคนภูเขานะครับมือใหม่หัดทำคลิปมือให้มือใหม่นะครับหัดตกปลา ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ติดตามคนภูเขานะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผมโชคดีทุกคนครับผมสวัสดีครับ